แท็กซี่ เจ้าอย่าเอิ่นซื้อข่อยเด้อ
บ่ให้เอื้อนซื้อกัน
ห้ามเอิ่นซื้อเด็ดขาดโอเค
มาลักไข่มดแดง นั่น
แต่ยังว่าอย่าเอิ่นซื้อ
เร็วนั่นโอ้ยเดี๋ยว ไปเร็วพี่น้อย
มาแล้วจ้าอีนั่นมาแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องกิน พี่น้องเอ้ยก้อยไข่มดแดง อุ้ยบอกแล้วน้ำลายแตก สดคำใหญ่ๆให้พี่น้องมึงจักบาทนี่ใส่หัวหอมแดง อุ้ย คำใหญ่ปลำเรือ สุดยอดแซ่บคักแซ่บเนี่ยอืม กินกับหมกงเนี่ย จุบข้าวอืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยอืม ตัวเลยอืม อืม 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 จับห้าง
เอาเสร็จกินและบ่
อืม
ห่วยไปแย่น้ำกันอยู่หั่นมากินเด้อ
มามามา
เอาเอาอันนี้ก่อนนี่ก่อน
มายายมา มายายมาแต่ยังไม่กิน
หน่อยทิ้ง
สุดยอด
อืมเอาตัวทีก่อนเนาะ
อืม อืมแต่ที่ก่อน พวกวุโสก็ หนูกำลังถ่ายคลิปเดียวเลย
ถ่ายคลิปอีกล่ะ
เจ้านี่มาเลยจังหวะตลอดเลยเนาะ
อ่ะ อันนี้ก่อน
สวัสดีพี่น้องในติลา
สวัสดีค่ะพี่น้องครับ
อืม
มันห่อนไว้ล่ะ มันโมเมนต์เนี่ยถอดเสื้อได้บ่
ได้ได้
ถอดเสื้อได้บ่ครับ
ตามสบายค่ะ
มันต้องถอดเสื้อกินนี่มันเจอสิเมน
ปาโทสมฐานะขนาดแล้วจะเป็นกระเทยแถบน
กระเทย โอ้ย
จะเป็นผู้ชาย
ปกติปกติเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เป็นผู้หญิงสองร้อย
พ่อข่อยเมื่อย
เอาปลาแดกยังคือบ่ใส่
ใส่นี่
โอ้ใส่อยู่บ่
อาหารอาหารเฮาคนอีสานขาดปลาแดกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่า นัวๆเลยดิแซ่บเลยเด้นี่
นัวหรอบ่ ชิมมึง
หรือจะกินเค็มบ่หรือจังได
อืม อืมแซ่บแซ่บ
อืม ปลาแดกคอยแซ่บบอกเลย
อืมปลาแดก ปลาแดกตัวซื้อปลาแดกอีหยัง
เอาอยากให้ใส่ซื้อหยังเกิดสปอนเซอร์มาตัว
โอ้ย
ไหวเว้ย
เออ
จะมาเล่นมุกบ่ได้เด้เนี่ย
อยากให้ใส่ซื้อหยังกับสปอนเซอร์มาเด้อ
จ้าอืม
อืม
เอาไปเก็บไว้ก่อน
อืมสปอนเซอร์บ่มาเนาะ
เจ้าหนัวบ่หรือว่าจังไหนใส่อีกอยู่บ่
พอดีพอดีพอดีเลย
บ่
เพราะว่า
ตัวเนี้ย
เพราะว่าเขาใส่มาแล้วแต่ว่าสปอนเซอร์บ่เข้าเขาเลยบ่โฆษณา
เอาโยกก่อนขออนุญาต
อืม
อ่า อุ้ย อ่าอ่า ออกดัง
อืม
แซ่บแห้งอืมกินกับข้าว
ได้การมัน
ใส่กับหอมแดงปุ้ย
อืม
ออกดังทวนทวน อืม ใส่มือกินแซ่บ
ป๊าด
อืม เอามาอืม
โอ้กินคำใหญ่มันจะเสียบเลยเนื้อน้ำลายแตก อ่าพี่น้อง มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย อืม อืม
อืม
อืม
พี่มึงพัดจะวะ
อืมนี่มือไผนี่
เทียบเดียว
เชฟเบียร์เฮาอีกหรอบ่
เทียบเดียวคือเกาพี่น้องมือ
ไข่มดแดงไปได้มันจะใส่ก่อน
เบิ่งเบิ่งมดยังไตอยู่
<laughs> เวลากำกันน้องเว้นนี่พี่น้อง
อือฮึ ยังไตอยู่ยังสดๆเฮาสิบอก
แม่เปียงมัน
ยาย
อืม
ของใดที่มันรัก ของใดที่มันแอบกินแอบ ลับลบมันแซ่บ
โอ้ย
จะว่าจังไหนแซ่บบ่ซั่น
มันก็แสบดีทีนะ
อืม
บ่แสบยังไงหมูแดงกัดไข่หำเขาอยู่เนาะ
อืม
อืม
นุ่มใส่ลวอืมอืม อืม อืม
บอกพี่กันหน่อยบ่
อืม
อืม
ใส่บักพริกหน่อย นี่บักพริกเบิดซื่อๆได้พี่น้องบ่จันอืม
อืม
เด็ดกว่านี้ หักโปะหักโปะใส่โลดนะพริกหน่อย อืมบกเขือ อืม ตุ๋ยยังไงเหรออืมอืม อืม แซ่บ มักบ่
โอ้ยมักอยู่ โอ้คือทำใจลำบากเลยเนาะ อืม
ซื้อมาหยังสันอันนี้เราคือบ่ซื้อน้ำ
อ้าว
หวานผมมากิน
โอ้ชื่นใจเฮียง เอา ปีกแดงมาหวานปีกสองหวานอยู่แล้ว
อืม
ป้าสองคนที่เบิดหวนด้วย
ว่าแต่เจ้าขี้ที่ไม่น้ำใจอยู่ตัวนี้
เฮ้ยนี่ไปใส่มาใส่มาสิขาดได้ได้มักคือหยังนี่ อือ
ว่าแต่เราอันหลายพี่น้อง กะย่านบาปอันขอโทษขออภัยเด้อบัดยามหายบัดยามด่าก็ได้
อืม
เอาเอานี่ซีมน้ำลูกน้ำหลาน
เอา
แซ่บ ปลาแดกเจ้านี่แซ่บ
อืม
อีหลีนัวพอดี
อืม
อืม อืม เฮ้ยอุ้ยบึ้งอุ้ยจนขนลุกพี่น้องเอ้ย
เอ
อืม้
ย
มึงเนี่ย ให้ตะกล่องสู้มึงเลยอุ้ยจนขนขนลุกไม่ใหญ่เอ้ย เฮ้ยขี้มูกจะแตกแสบแห้งการันตี ของเรากินมันเลยแสบเนาะน้อยยายจะว่าจังไหน
อ่ะสุดท้าย อืม อืม เอ้ย ไป อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวได้มันนี่
ฮันนู้บ่
เมียน
อืม
เมียนตัวพวกเราหกเปียกกระเบิดพอดี โอ้ย เออ ถึงใจแห้งเลยวะ
คือคือคนเมา
มามาเลยมา ทำท่า
จดอร่อยได้
สดอะไรบ่
แต่ใจมือตัวมันก็แสบเนาะ
เมียน อืม อืม อืม
เพชรออกหูแล้วพี่น้อง บกพริก ใส่กันกับ น้ำย่อยนี่โว้ยน้ำตาข่อยแตก
น้ำย่อยน้อยทิ้ง
อืม
อืม
สุดยอดสุดยอด อืม อืม
ยังหัวบ่
อุ้ยหอคือกินเมียงนี่แหละ อืม
อืม
เอ้ย คำตาสวดบังจะคำกันนะ อืม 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 อืม
ได้การแม่นบ่
อืม
เอาเบิ่งบ่
อืม
เอาเอาเบิ่งกัน คำตาสวด
บอกเลยว่า กินตามอีนันอร่อยทุกเมนู
โอ้ยเมนูนี่เมนูยังก่อน
มันตายพี่น้องเอ้ยบางมือ
มันแต่อยู่มืออยู่ อันนี้เมนูยังก่อน
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดง
ของเรากินมันแซ่บ
อืม
เจ้าของมันอยู่ จะปล่อยไว้เฮ็ดหยังจะโตนมันเป็นบ่ล่ะ
อืม
อืม คุณนะ ถึงจะ
ถึงใจ
เบิดบ่
เบิดล่ะ
ปาร์ตี้ไปซื้อเอ้า พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้สักก่อนค่ะ ครับ เดี๋ยวเรามาพอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดแชร์กดไลค์
กดคอมเมนต์
เป็นกำลังใจให้น้ำเนี่ยด้วยครับ
ขอบพระคุณค่ะคอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องรับชมจากจังหวัดอะไรชอบกินเมนูนี้ไหมนะคะ ก้อยไข่มดแดงพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาก้อยใส่ปลาแดกใส่ผงนัวบุ้ย สุดยอดน้ำลายแตกพี่น้องคะแซ่บหลายแต่ว่า
อันนี้มันเบิดละ
มื้อนี้เขาขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ